สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดามในต่างแดนนะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กคริสต์มาสกันค่ะ เค้กคริสต์มาสเป็นยังไงนะคะทุกคน มันก็จะมีส่วนผสมของผลไม้อบแห้งแบบนี้นะคะ อยู่ในตัวเค้กของเรานะคะ แล้วก็จะมี วันนี้เราจะใส่ลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะของมาดามในต่างแดนนะคะ เรามารอลุ้นกันค่ะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ทานได้ไหมนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการทำค่ะ ว่ามาดามในต่างแดนจะทำสำเร็จไหมภารกิจนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย นี่ก็เป็นผลไม้อบแห้งของเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาหมักกับ เหล้ารำนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเด็กทานด้วยนะคะ เราสามารถใส่ เหล้ารำได้นะคะ ทุกคน ปริมาณก็กะเอานะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำนะคะ เราก็จะหมักเขาทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจาก1ชั่วโมงแล้วค่ะ ระหว่างที่รอ1ชั่วโมงนะคะ เราไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นกันเถอะค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นเนยรสจืดนะคะ 200 กรัมนะคะ ไข่ไก่ 4 ฟองนะคะ เบอร์ใหญ่เนาะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ครึ่งช้อนชา อันนี้จะเป็นอบเชยนะคะ มันต้องมีนะคะ อบเชย เศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 200 กรัมนะคะ เราไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ 200 กรัมค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาเนยใส่ลงไปนะคะ 200 กรัม พอเนยเราเป็นครีมแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลย ก็ปั่นต่อค่ะ ทำผิดสูตรหรือเปล่า เราจะทยอยใส่ไข่ ทีละฟอง มันจะเริ่มแตกชั้นแล้วนะทุกคน เพราะว่าไข่มันเริ่มเยอะแล้วนะ ปัดถูก่อนนะ เริ่มแยกชั้น <laughs> ใส่ใบที่4ไปเลยนะคะทุกคน แยกชั้นนิดนึงนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นไรมั้ง เราก็จะเอาแป้งใส่ แป้งเราก็ใส่ ของแห้งรวมกันไว้หมดแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะ ใส่ลงไปทีเดียวหมดเลย ค่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ปาดถูนะคะทุกคน เราก็ ตรวจดูความเรียบร้อย เรากรองเอาน้ำออกแล้วนะคะ น้ำเราก็จะเก็บไว้ทาหน้าเขานะคะ ให้เขาแบบว่า ชุ่มฉ่ำ เราก็จะใส่ไปทีเดียวหมดเลย ค่อยๆก่อนนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่พิมพ์กันค่ะ เราก็จะลอง กล้อง เราก็จะเกลี่ยหน้าเขาให้มันเรียบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไปอบกันค่ะที่ไฟ 170 องศาบนล่างนะคะ ระหว่างที่รอเราก็ลุ้นไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะ เวลาผ่านไปเราก็มาดูกันค่ะทุกคน ลุ้นมากเลย ดูสิคะ ฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ มีความหวัง <laughs> ออกมาแล้วค่ะ ดูสิคะ ผ่านไหม เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดหน้ากันค่ะ รอให้เขาเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ พอตัดหน้าออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะ อบที่อุณหภูมิ 170 นะคะทุกคน เวลาก็กะไม่ถูกนะคะ เราก็จะคอยเปิดดูเรื่อยๆค่ะ และแล้วก็สุกแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ ฟูขึ้นมาเชียว ดูสิคะ ผ่านไหมคะทุกคน ตอนนี้ก็ทิ้งให้เขาเย็นตัวสักครู่นะคะ แล้วก็เราจะปาดหน้าเขาออกนะคะ พอปาดหน้าออกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลย